กระสัง ผักพื้นบ้าน ประโยชน์มากมี สรรพคุณทางยามากมาย คุณค่าทางโภชนาการ จากการศึกษาของสถาบันวิจัยโภชนาการของมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า ผักกระสังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และมีวิตามินซีสูง โดยใน หนึ่งร้อย กรัม จะมีวิตามินซีถึง สิบแปด มิลลิกรัม และมีเบต้าแคโรทีนประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ไมโครกรัม สำนักงานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ทำการวิจัยพบว่า กระสังมีฤทธิ์เสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูกส่วนที่สึกหรอได้ นอกจากนี้ กระสังยังมีสรรพคุณทางยาที่สามารถใช้รักษาอาการต่างๆ ดังนี้ การกินผักกระสังสดๆ หรือนำมาต้มกินเพื่อรักษาโรคเกาต์ อาการปวดข้อและข้ออักเสบ โดยการนำต้นผักกระสังยาวสัก ยี่สิบ เซนติเมตร นำมาต้มกับน้ำสองแก้ว ให้เหลือประมาณหนึ่งแก้ว ใช้แบ่งรับประทานครั้งละครึ่งแก้ว เช้าและเย็น ใช้เป็นยารักษาเริม ด้วยการนำต้นผักกระสังมาผสมกับขมิ้นและข้าวสาร ตำให้ละเอียด แล้วนำมาพอกทิ้งไว้หนึ่งคืน น้ำคั้นจากใบใช้ทารักษาสิว ทำให้สิวยุบเร็วขึ้น นอกจากจะใช้รักษาสิวได้แล้ว ยังสามารถใช้น้ำต้มจากผักชนิดนี้ นำมาล้างหน้าบ่อยๆ เพื่อเป็นการบำรุงผิว และทำให้ผิวหน้าสดใสอีกด้วย ใบใช้ตำพอกฝีและแผล หรือคั้นเอาน้ำทาแผลที่มีฝีหนอง จะช่วยรักษาแผลฝีหนองได้ ใบใช้รับประทานสดๆ จะมีสรรพคุณเป็นยารักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน เนื่องจากมีวิตามินซีสูง นอกจากนี้ยังมีการใช้ผักกระสังเป็นยาสระผม โดยการนำใบมาขยำกับน้ำ แล้วชโลมศีรษะ เพื่อช่วยป้องกันผมร่วง และทำให้ผมนุ่มได้ เพราะผักชนิดนี้มีธาตุอาหาร มีความเป็นกรดอ่อนๆ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อรา และเชื้อแบคทีเรีย ต้นและใบใช้รับประทานเป็นผักสด โดยนำมาผัด ลวก หรือนึ่งเป็นอาหาร หรือใช้ทำยำผักกระสัง ด้วยการนำผักมาหั่นเป็นชิ้นพอประมาณ สัก หนึ่งถึงสอง ทัพพี กุ้งแห้ง หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ มะม่วงซอย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แครอทซอยฝอยๆ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ขิงซอย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูแห้งทอดพอประมาณ ถั่วลิสงคั่วพอประมาณ หมูหยองพอประมาณ หัวหอมซอยพอประมาณ โหระพาและสะระแหน่ไว้แต่งรส จากนั้นรวมเครื่องปรุงทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วปรุงรสตามชอบ